1 นาที 25 วินะครับห้ามเร็วกว่านี้นะครับที่เหลือทั้งนั้นทะลุแน่นอนเอาละครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มครับดูสัญญาณไฟแดงที่ขวามือนะครับพอดับแล้วออกออกครับ ไปดูครับลงจังหวะนี้ลงเนินมาที่โค้งแรกครับ828ครับเป็นใครครับจิรายุสสายยนต์ครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
ขึ้นนำมาเลยครับ จีรายุเนี่ยออกสตาร์ทในอันดับที่2ครับซอนเตส
ครับ 368E
368E
เอาละครับมาดูอันดับ2เป็นใครครับรถสีชมพู
มนตรีสุขสวัสดิ์
รถสีชมพูครับโอ้โหตัวนี้ออกบาร์ไปหน่อยครับ เป็น X-Max หรือเปล่าฮะ น่าจะเป็น X-Max ครับ
สีชมพูครับเป็นหมายเลข
อะไร77
59 เดี๋ยวนะ
นะ
959 ครับพานุกิจพึ่งเพาะปลูกครับ X-Max จาก
โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหชกเอาไม่อยู่ครับสะบัดจังหวะนี้โค้ง4
N-Bike Pro Shop ครับ โอ้โห
โทรศัพท์ใครดังครับรับเลยฮะ
เดี๋ยวใจเย็นไม่เกี่ยวเขา เอาแล้วครับ
โอ้ครับที่หนึ่งนะครับขยับยืดระยะออกมาครับจิรายุทธสายยนต์ครับ2 3 4บี้ติดกันอยู่ครับ มีหันไม่มองนะครับอันดับ2น่าจะเป็น X-Max ครับหมายเลขอะไรเอ่ย
959พี่ครับ
959ก็จะเป็นทางด้านของพานุกิจนะครับพึ่งเพาะปลูกไม่รู้ว่า
แล้วก็ 161ครับสุภลาภแสงจริงว่าที่แชมป์ประจำปีจาก N-Bike Pro Shop ชลบุรีครับ
ใครจะเชื่อสุภราชเจ็บขี่อย่างนี้
โอ้โหหมอบอกว่า ห้ามลงทำการขับขี่ครับอาการอักเสบที่กล้ามเนื้อ
มาโอ้โหนี่ครับจิรายุ สายยนต์กับซอนเตส 368G นำอันดับหนึ่งครับ
แรงจริงๆครับสำหรับซอนเตส
ส่วนในคลาส B ครับอย่าให้เกิน 25 นะครับตอนนี้ 26
ส่วนกรุ๊ป B ครับมารุดนะฮะ
โอ้โหเฉียดแล้ว
แลบแรก 1:26 แล้วครับ
มาลุดมาเฉียดแล้วครับแพร่ภาษา
เป็น Honda Forza 350 จากทีมสโมไบออโต้สรุตช็อปครับ
โอ้โหสโบไบครับทีเจ้าพี่จีฮะ
กินเคบับแล้วรถมันแรงขนาดนี้เลยเหรอพี่
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อเหรอ โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวมาดูต่อครับ
โอ้โหเนี่ยครับรุ่นนี้มันยากตรงนี้ครับเวลาเข้าโค้งแล้วท้องรถมันใหญ่ครับ
มันจะมีการครูดบ้างนะครับ
มันแบนมาเยอะไม่ได้ครับ สำหรับท่านที่ใช้ X-Max เนี่ยฮะ
161ใครครับเนี่ยสุภราชแสงจริง
เอาแล้วครับ
โอ้828ขี่ดีครับเจรุสายยนต์ครับเจ้าบอยครับ ไม่ใช่บอยท่าพระจันทร์นะครับ
อันนี้ บอยทัชบ้าครับ
ท่าจะ
ครับ โอ้ยครับโอ้ติดมาเลยครับ แฟลิงคุณไว้ด้วยนี่ครับ
โอ้ยเอ้ย โอ้ย ที่สี่ใครครับเนี่ยนพพลตุลาธาน
โอ้โห
ใช้ซอนเทสเหมือนกันครับ แต่เป็น 368G
ในพิกัด 400 ซีซีนะครับ
มาดูที่ครับ
สามารถ modify เพิ่มได้ครับ 1 2 3 4 ห่างกันไม่เยอะครับ ในรถของ automatic ครับ แต่ซอนเตสเนี่ยตอนนี้ทิ้งนำห่างอยู่ประมาณ 3 วิ
จีรายุทิ้งไกลมากนะครับ
โอ้โหเกมยังสูสีครับสำหรับใน class B นะครับส่วน class A ครับ 828
OB ครับเราขอดูเป็นอันดับ 2 3 4 ดีกว่าฮะอันดับ 1น่าจะขี่คนเดียวแล้วครับ
เฮ้ยนี่ 34เนี่ย34เนี่ย161กับอะไรวะ
2 3 4 นี่น่าจะสนุกครับ
748ครับ
นพพลตุลาธานซอนเตสเหมือนกันครับซอนเตส
ลาทานครับเจ้าจิมมี่ครับ
by JV Tech EPAP Racing Team
จิมมี่สตันไทยครับโอ้โห
และนพพลกำลังจะแซงคนป่วยครับ
โอ้คุณจะพูดอย่างนี้ไม่มีกำลังใจจะแซงเลย
สุภลาพแสงจริง แต่ขอขี่แค่จบพอครับสุภลาพอย่าแลกครับต้องบอกงี้เลยว่าที่แชมป์ประจำปี
สุดๆครับ เอาละฮะเดี๋ยวมาดูครับว่า จิมมี่จะแซงได้ไหมครับสุภราชจะปล่อยให้แซงไหมครับ
จริงๆเมื่อก่อนเขามีสองพี่น้องขี่คู่กันนะสุภลาภกับสุภโชค
ครับ ครับผมอันนั้นนักเตะ
สุภโชค แล้วพี่น้องก็ไปขี่บี้กันก็ไม่ยอมกัน
หันมามองครับ
เฮ้ย มาแล้วครับ 161ครับ
เฮ้ย สุภราพเอาจริงครับ ไม่รอกันเองนะเว้ย
<laughs>
โอ้โหครับ
พานุกิจครับ
ดูครับตอนนี้ครับอันดับมีการปรับเปลี่ยนแล้วครับ ที่หนึ่งยังคงนำอยู่ครับแกปห่างประมาณ5วินะครับจิรยุทธสายยน
คือตอนนี้
OB ครับ OB
ผู้นำอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นซอนเตส
OB
ครับ
เราขอดูอันดับ 2 3 4 ครับ
3 4 เป็น X Max ครับ
ที่5เป็น
3 3 4 เป็น
OB ครับ
X Max ครับ
ที่ 5ซอนเทส
แช
4ซอนเทส่
กล้องไว้ที่ 2 3 4 ฮะ
นี่กลุ่มนี้แหละกลุ่มนี้แหละ กลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่ม
โอ้โห
นี่แล้วครับ
นี้กลุ่มนี้
มาคนละลายเลยครับ
กลุ่มนี้แหละครับ
เอาแล้วครับตอนนี้ครับ161ครับสุภลาพแสงจริง
ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับสุภราพครับขี่ยังไงก็ได้แชมป์อยู่แล้ว
ไหนบอกเจ็บวะ ขี่ดีจัง
โอ้โห class B หล่นลงมา 25
ครับมาแล้วครับ
เหรอ
class B ปิ่มเวลาแล้วครับ25กฤษณะไปแล้วครับใกล้แล้วฮะ
จริงๆจริงๆสุภลาพขี่ดีขนาดนี้สุภโชคไม่ต้องแข่งก็ได้นะ
เอาครับเอาครับเอาครับโอ
โอ้้ย
ยเอาครับ
3 แลบสุดท้ายครับสำหรับ Class A Scooter 400 cc นะครับ
1เป็นซอนเตส 2เป็น
ครับ
X Max 3 เป็น
3
X Max 4 เป็นซอนเตสโอ้โหสอยเลยเอ้ย
4 ซอนเทสครับ เฮ้ย ได้เสียบในครับนพพลตุลาธาน
ลายใครลายใคร โอ้ย ลายฮีโร่เช็ดแค่เสียบในเลยครับ
โอ้โหครับ โดนคืนไหมครับโดนคืนไหม บานแล้วโดนคืนไหมโดน
เอาคืนแล้วครับเอาคืน
โอ
โดนไหมโดนไหมโด
บวกไปแล้วครับ
้ยโอ้
ต้อง
น
โหโค้งนี้โอ้ย
ยอมต้องยอมฮะ
โอ้โหเอาข้าวจะไปเก็บหญ้าแล้วครับนพพล
นี่ครับมันต้องแบบนี้ฮะ
บอกเลยโคตรยากครับ
โอ้ class B ก็ยังขี่ดีครับ
ยอมกันไม่ได้มันต้องแบบนี้แหละครับถึงจะมันนะฮะ
class B ยังคุมเวลาอยู่นะครับ class B ไม่มีใครทะลุนะครับ
โอ้959 พานุกิจพึ่งเพาะปลูกเป็นพานุกิจพึ่งเสียบโค้งเลยครับเมื่อกี้
โอ้โหครับ
พึ่งเสียบเลยครับ
ไม่รู้ว่า เพาะปลูกไปจะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ
<laughs> หวานพืชย่อมหวังผล
ครับโอ้โห
ขี่รถยนต์ต้องหวังเพื่อนเอ้ย
เอาแล้วครับ นพพลจะเอาต่อไหมครับเมื่อกี้นี้เสียหน้าไปแล้วครับโดนเสียบคืนครับแล้วตัวเองหลุดลายไปด้วย
เนี่ยครับ 3 คัน 3 ลายเลยครับต้องดูว่าซอนเตสจะแลกไหม
sector สุดท้ายนพพลเร็วครับตีติดเข้ามาแล้วครับ
เร็วมากครับ
โอจิรายุหันมามองชิวๆเลยครับ class A
จิรายุไม่ต้องดูใครแล้ว
ปีนแล้วครับปีน
โอ
มาแล้วพลิกไป้
แล้ว
ย
แล้ว
สุภลาพเฮ้ยแล้วทีมเดียวกัน
เล่นกันเองแล้วครับสุภลาภ
ทีมเดียวกัน
พานุกิจออกมาแล้วครับ
ทีมเดียวกัน
เอ็นไบทั้งคู่
ทีมเดียวกันครับ คุณถ้าคุณทีมเดียว้กันถ้าคุณบล็อกไปบล็อกมาระวังนพพลตุลาธานมาอีกแล้วนพพลแซงไหนอีกแล
โอ ที่เดิม้ที่เดิมที่เดิม
ว เอ้ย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 
ที่เดิมเอาแล้วครับ โอ้ย
โอ้ ย โอ้ยครับ
โอ้โห
เอ้ยที่เดิมเลยครับโอ้ซอนเต้ต้องพลิกหน่อยหนีเลยครับ โอ้โห
นี่เขาขี่กันเป็นทีมแบบนี้นี่เองนะฮะ
โอ้ครับ
บล็อกข้างหน้าบล็อกข้างๆนะครับ
สุภลาพแสงจริงครับโอ้โหเจอปิดบล็อกครับ โอ้โหเจอปิดบล็อกครับ
ต้องดูเกมนะครับตอนนี้เหลืออีก2รอบครับ
นพพลตุลาธานครับถูกปิดประตูใส่เลยครับ
จิมมี่ครับ แล้วทีมนี้เป็นทีมเดียวกันครับจะบล็อกให้เพื่อนไหมครับหรือว่าขี่แบบไม่มี team order โพเดียม
อีกสองรอบสนามเลยนะเว้ยครับ
ให้มันประมาณรอบกว่าๆครับรอบนี้ผ่านไปก็
เอาแล้วครับทีนี้ดูว่าคนป่วยจะเจ็บ
ครับมาครับ
อาการยาชาหมดฤทธิ์หรือเปล่าครับสุภลาพ
โอ้ครับพาราเอาไม่อยู่ครับ
นะครับ โอ้เอาแล้วครับยาชาเริ่มหมดฤทธิ์แล้วครับ
โอ้
สุภลาพเริ่มหันมองเพื่อนแล้วครับ
โอ้ปีนปีนปีนโอ้ย
สุภลาพเนี่ยลงไปเพื่อถ้วยแชมป์ประจำปีเท่านั้นนะครับ
สุภลาพหันมองถี่มากแล้วครับเหมือนจะส่งสัญญาณว่า
นี่ครับโค้ง
เฮ้ย
ไปเลย
นี้นพพลเร็วครับนพพลจิกเข้าไป้แล้วนพพลจิกเข้าไปแล้วลายได้นพพลจิกเข้าไปแล้วนพพลจิกเข้าไปโอ้
โอ
ยืดแล้วครับ
ยเรียบร้อยครับ
มันสอยที่เดียวสองคันเลยอ่ะซอนเตส
โอ้ ทั้งสุภลาพก็โดนนะครับ โอ้กฤษณะก็ไม่รอดครับแล้วเอาคืนไหมครับเอาคืนไหมครับเอาคืนได้ไหมเอาคืนได้โอ้
เอาคืนเอาคืนที่เดิมที่เด
ยโอ้ย
ิม ซ้ายให้เขาขวาเราขอ โอ้ยเอาแล้วครับ เอ้ยโดนครับซอนเตส
เบียดกันเป็นมวยเลยครับตอนนี้
สรุปให้ท่านผู้ชมฟังนะครับรถซอนเตสเนี่ยเก่งโค้งซ้ายนะครับยามาฮ่า
ครับผม
X-Max เก่งโค้งขวาครับท่าน
ครับใจเย็นใจเย็นพี่บอก
<laughs> แลกกันนะ
เนี่ย
จริงๆครับ
ใช้คำว่าเบียดใช้คำว่าเสียบดีกว่าฮะ ถ้าเบียดมันจะไม่ได้ฮะเบียดไม่ผ่าน
คนละโค้งครับ คนละโค้งครับ
สนามนี้มีโค้งขวา3โค้งครับ
ถ้าโค้งซ้ายเนี่ย และ
รอบ
ที่เหลือซ้ายหมด
โค้งซ้าย
สุดท้าย
เลยครับ
ซ้ายหมดเลยครับ
รอบสุดท้ายครับผู้นำขาดขาดครับตอนนี้ครับจิรยุทธสายยนต์ โอ้โหครับและแน่นอนครับไม่น่าจะทันครับนพพลตุลาธานครับมาถึงก่อนโค้งสุดท้ายแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เนี่ย
เรียบร้อยครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ย รถพังก่อนถึงเส้น
บ่าวเขายกมันห่างมันห่าง เขายกมันห่าง
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเครื่อง
จบแล้วจบแล้วจบแล้วครับ
828ไหมเหมือนรถเขามีปัญหา
เขายก
อย่างเงี้ย
รถมันห่างแล้วครับเขายกคันเร่งแล้วโอ้โห
อ้าวต่อยกันอีกแล้ว
ไม่ใช่ครับเขาปะมือกันฮะ
ไม่ อ๋อเขาจับมือเหรอ โอ้ซอนเตสมันร้ายกาจจริงๆครับมันมากครับท่านผู้ชม
โอ้โห จิรายุทธสายยนต์ครับอันดับ1ครับ แล้วก็ภารกิจนะครับอันดับ2ครับ
โอ้
ต่อไปเดี๋ยวเราจะจับรางวัล
ต้
Lucky Draw กันนะครับ
องชื่นชมพานุกิจพึ่งเพาะปลูกเลยครับนายแน่มากครับ
ตอนนี้ออกผลแล้วครับ
อันดับ3เป็น
ออกผลแล้วนะ
ออกผลแล้วครับที่เพิ่งเพาะปลูกมาตอนนี้ออกผลแล้วฮะ
สุภเลิกครับ อันดับ4 นพพลตุลาธาน
เป็นถ้วย
เป็นถ้วยรางวัลครับผม
อันดับที่5เป็นสิริยาครับสุริยา ส่วนคลาสบีนะครับ เป็นทางด้านมารุตนะครับอันดับ1นะครับ คลาสบีครับ ไหนเป็นครับมารุตแพทย์ภาษาอันดับ1ครับคลาสบีครับ อันดับ2เป็นของกฤษณะครับ อันดับ3เป็นของ วันเฉลิมครับ
ได้เวลาพัก
อันดับ4ครับเป็นของธนากร และปิดท้ายด้วยคลาสบีอันดับที่5เป็นของธวัชชัยครับเรียบร้อยฮะ นะครับช่วงนี้เดี๋ยวพักให้สนามเคลียร์ครับแล้วก็จะมีการจับ lucky draw ครับของรางวัลใครยังไม่หย่อนเดี๋ยวใครหย่อนแล้วเตรียมลุ้นรับของรางวัลครับฟังชื่อให้ดีแล้วรีบมารับได้เลยครับไม่มีรอบอื่นนะครับรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับของรางวัลที่จะแจกครับมากกว่า30รางวัลครับฟังให้ดีครับ
พี่ก๊อฟครับ
ครับ
ผลการแข่งขันนี่ออกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
นี่ใช่ไหม
ครับ
มาเช็คดูได้เลยนะครับ
แต่มันยังไม่ครบนะยังไม่ครบนะ
ไอ้น้ำผึ้งมะนาวเขามาให้
เดี๋ยว
อร่อยเลย
ลูกนี้แม่ง
เกิดมาเพื่อซิ่งไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินอุปสรรคพวกกูเกิดมาเพื่อเจอ บอกตัวเองว่าต้องพร้อมปลุกใจให้มันร้อนเหมือนกับล้อกูที่ burn บิดไปพวกกูบิดสุดปอดเข็มไม่กูทะลุสุดขอบเส้นทางมันจะบอกให้มึงเชื่อสองแขนมึงต้องเอื้อมเข้าไปหาคำตอบ Zero to trophy สิ่งสนามเลยก็ coaching สองล้อกูเป็นพ้องดังเพื่อนที่จะพร้อมหลังเลือดไปกับหลอดทริปฟีนิชไว้กูจะคว้ากูจะไขว่หินผากูจะข้ามกูจะไต่ทุกๆความฝันกูจะสร้าง
ใครยังไม่หย่อน lucky draw ช่วงนี้ครับ lucky draw เราแจกมากกว่า30รางวัลขอบคุณรางวัลจากผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ลุ้นกันให้เลย
เคมีพันจากไว้ มา ให้พี่ ไม่ต้องจับรางวัล <laughs> พี่จะไปใช้ที่ร้าน อยากไปใช้ที่ร้าน
กูรักกันแทบไม่มีบาดหมางเรื่องอะไรก็ได้ขอแค่มึงตามฝันซ้อมแข่งไปทุกวันถึงมีคนขัดขามึงล้มได้ลุกได้เครื่องกูมันติดเหมือนกับไฟลุกไหม้ปัญหามันจะใหญ่แค่นี้กูมุดได้ทีมเวิร์กกันตลอดถึงกำแพงมันจะใหญ่กูจะสอกกูจะตอกทุบให้ไม่มีรถแพงหรือสปอนหนุนใส่แต่กูมาเป็น new wave ซัดแรงสูงใหญ่มาได้หมดถึงไม่ใช่คนใกล้ตัวทางโค้งมันจะโหดบอกไว้กูไม่กลัว
ใส่แรงกูบิดสุดมันแล้วกูยังแรงพุ่งบิดสุดยังกดจนสุดไม่ต้องหยุดระวังวิ่งไม่มีสะดุดซิ่งกันสุดพลังแม่งเดือดปุดปุดมันก็ฉุดลุกยังไฟลุกไม่ทะลุทุกคันสาดไปไม่กระตุกสุดลำ